สวัสดีค่ะ ผักนี้กินได้นะคะ มันจะมีรสเปรี้ยว แต่ที่จะเก็บไม่ใช่นี้ ที่จะเก็บคือพลูคาว โอ้ยงามเลยอ่ะ เก็บเป็นใบแล้วค่ะ ไม่ได้เก็บบ่อยๆ ยอดก็ไม่มี เก็บเป็นใบ เนี่ยอย่างเงี้ยตัวยาจะเยอะ ที่มันเป็นจุดสีน้ำตาล แบบนี้ค่ะ แบบเนี้ย มันก็คือใบแก่นั่นแหละ เพราะถ้าใบอ่อนๆมันไม่เป็นจุดนี่เห็นไหมคะพอมันหลายเดือนใบมันก็จะเป็นจุดอย่างเงี้ย มันก็คือใบแก่นั่นแหละ ไปเลย อ้าววันนี้ใครเด็ดเราไม่มี โอ้ยแม้กระทั่งพลูคาวยังเปลี่ยนสีเลยค่ะ หมาเห่า อ้าว เก็บเป็นใบอย่างเงี้ย ง่ายดี ใบแก่ ใบแก่ที่มีสีน้ำตาล ทางนี้บ้าง โอ้ ตรงนี้สวย ไม่ค่ะตรงนี้งาม นี่ หลายคนกินไม่ได้เลยอ่ะ กลิ่นมันแรงค่ะ กลิ่นแรงมากเลย มันไม่ได้กลิ่นเหมือนปลานะ ทำไมเขาตั้งชื่อภาษาอังกฤษว่า fish mint fish ที่แปลว่าปลา แล้วเป็นตระกูลสะระแหน่ซะด้วยนะ โอ้ย ล้นกำมือแล้วค่ะ เก็บไปเท่านี้ก่อน โอ้ย ดูใบนี้ ด่าง เก็บไปเท่านี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บอีก เพราะนี่เป็นตู้เย็นที่ดีกว่าตู้เย็นของพวกเราอีกค่ะ <laughs> ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ